นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วิชาอะไรครับ
สังคม
เอาใหม่ วิชาอะไรนะครับ สุขศึกษา สุขศึกษาวันนี้ครูสอนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับ
ครับ
ร่างกายของมนุษย์เรามาดู
มีน้ำแดง
แบ่งเป็นเพศอะไรบ้าง
สี่ประเภท
มีเพศอะไร
เพศชาย
ในมีเพศชายกับเพศหญิงมาดูนะครับ เพศชายกับเพศหญิงเป็นยังไง ผู้หญิง
อ่อนแอ
ให้ค่านิยามคำว่าอ่อนแอ
อ่อนแอก็แพ้ไป
ผู้ชาย แข็งแรงเข้มแข็งแข็งแรง
แพ้เดือนนะคะ
ผู้หญิงมีประจำเดือนผู้ชายมีประจำเดือนไหม
มี
ไม่มี
มีกลิ่นแรกค่ะ
มีกลิ่นตัวแรงใช่ไหมผู้ชายมาดูต่อไป แต่ปัจจุบันเพศทางเลือกมีเยอะไหมครับ
มี
ทอมกระเทย เกย์อะไรเยอะมากมายไหมครับ เยอะมากมาย แต่ถามว่าคนเหล่านี้เป็นคนดีมีไหม
มี
เป็นผู้ชายที่เป็นคนไม่ดีมีไหม
มี
เป็นคนดีมีไหม
มี
คำว่าผู้ชายสูบบุหรี่เราต้องการันตีไหมครับว่าเขาเป็นคนไม่ดี
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ คนสูบบุหรี่เป็นคนดีก็มีใช่ไหมครับ แต่เหตุผลที่ไม่อยากให้สูบเพราะอะไร
ไม่ดีต่อร่างกาย
ไม่ดีต่อร่างกายเรื่องของปอดดำในระยะยาวนั่นเอง วันนี้มาดูการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราอยู่อนุบาลเรามีส่วนสูงที่ไม่มาก มีการพูดที่ไม่ค่อยเข้าใจ มีคำพูดที่ใช้น้อย ถูกต้องไหมครับ แต่พอเราโตขึ้นป.1 เราโตขึ้นไหม
โตขึ้น
โตขึ้น สังเกตไหมพอเราโตขึ้นปุ๊บสิ่งแรกที่จะออกเลยคืออะไร ลองคิดดูสิ สิ่งเราในร่างกายเราสิ่งแรกที่มันจะเห็นชัดเลย
ความสูง
ความสูงอะไรอีก
ไขมัน
น้ำหนัก
น้ำหนักอาจจะขึ้นใช่ไหมเพิ่มขึ้น คอใหญ่อะไรอีก การกินที่อะไรลูกการกินที่
เสียงแตก
เสียงเปลี่ยนการกินที่มากขึ้น มีกลิ่นตัวไหมผู้ชาย
มี
ผู้ชายมีกลิ่นตัวแรง สิวขึ้นไหมสิวขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
แต่สิวขึ้นจะขึ้นมากตอนประมาณมัธยม
3
มัธยมใช่ไหมครับ แต่พวกหนูทำไมพวกหนูสิวขึ้นเยอะเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ล้างหน้าก่อนนอน
หนึ่งการที่พวกหนูปล่อยผมหน้าม้าลง มันทำให้มันเป็นเหงื่อ ใช่ไหมครับ เกิดการหมักหมมและเกิดแบคทีเรียต่างๆ เกิดเชื้อราต่างๆ หนูคิดมาก การคิดมากทำให้ร่างกายผิดปกตินะครับ จริงๆทำให้ฮอร์โมนหลั่งสารอะไรต่างๆ ที่เราอาจจะไม่รู้ นะครับ ดังนั้นการทำให้ชีวิตร่าเริง สุขภาพจิตดี หนึ่งเรื่องที่อะไรควรปล่อยวางหนูก็ปล่อยวาง อย่าเก็บไปคิดมาก ปล่อยไม่ได้หนูต้องถามก่อนเหตุมันเกิดที่อะไร ประมาณนั้นมาดูเดี๋ยวคุณจะแจกใบงานทำมาพร้อมกันดีกว่านักเรียนจะได้เข้าใจ วันนี้เสร็จคุณจะปล่อยเร็วนะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องของอะไรนะครับ เรื่องของอะไร เพศกับวัยรุ่นนั่นเอง เรื่องของร่างกายนะครับ มาดู
มันไม่ฉี่ตรง
ครบยัง เด็กชายเคนั่งนะครับ อย่าเสียงดังนะ
กูจิ๋วจังเลย
อย่าเสียงดังนะลูกนะ ไปงานอย่าเสียงดัง นะครับ อย่าเสียงดังนะครับดู นักเรียนเห็นลูกศรแรกชี้ไปไหม
ปิดหลังจัง
ลูกศรแรกชี้ไปไหนผู้ชาย
ปาก
ตรงช่วงนี้ใช่ไหมครับเขาบอกว่ามันต้องมีอะไร
มีคอ
หนึ่ง มีคอที่ใหญ่ขึ้นมีกลิ่นตัวพิมพ์เขียนไปเลยลูกเขียนไปเลย
เป็นตรงไหน
ตรงคอใช่ไหม
สองครับ
อันแรกแก้
ตรงแก้มตรงแก้มหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเวลามีขึ้นสิวเขียนไปเลย ครับผมสิว
แถวตรงกลางหรือว่าตรงข้างหน้าสุด
เขียนเลยสิวขึ้น ตอบช่วยครูนะตอบช่วยครูด้วยว่าไหนคือความถูกต้องนะครับสิวขึ้นและมีอะไรกลิ่นอะไร
กินตัว
เขียนไปเลยและมีกลิ่นตัว
เขียนไม่ทันเดียวกันเลยครับ
ใช่ครับ ของผู้หญิงก็เหมือนกัน
ค้ากินนะคะคำว่ากินกันได้
กอไก่ลอลิงสระอีนอหนูไม้เอก
ไม่ถูก
กอลออีนอกลิ่น
เอาได้ไม่รู้แล้วค่ะกิน
กลิ่นไม้เอกกลิ่นกลิ่น
ตัว
ใช่กลิ่นตัวเขียนไปเลยลูกของผู้หญิงก็เหมือนกันย้ายฝั่งมาฝั่งขวาของผู้หญิงเหมือนเขียนเหมือนกันเลย
ยังไงครับ
นะ